คุณพี่ทั้งสองคนมา กับข้าวอะเต็มโต๊ะ ปกติฉันอยู่ก็ไม่มีบุญได้กินกับข้าวดีขนาดนี้หรอกนะคะ
ฮัลโหลค่ะแม่ ค่ะ เดี๋ยวหนูไปซื้อกับข้าวเพิ่มนะคะ ค่ะ แค่นี้แหละนะ
ใครโทรมาดีใจขนาดนั้น
พ่อกับแม่หนูอะค่ะ เดี๋ยวจะมาเที่ยวที่บ้าน คุณ เดี๋ยวคุณเอากับข้าวเนี่ยไปที่บ้านก่อนเลยนะ พาแม่เข้าบ้านก่อนเลย เดี๋ยวฉันขอไปซื้อกับข้าวเพิ่มนิดนึง
ก็จริงสินะ ลูกสะใภ้ก็คือลูกสะใภ้ทำดีด้วยแค่ไหนก็สู้แม่แท้ๆเขาไม่ได้ จะดีใจเลยนักหนา เวลาเจอฉันให้ไม่ดีใจอย่างนี้บ้างนะ
แม่จะพูดแบบนี้ทำไมล่ะ
แล้วฉันพูดผิดตรงไหน
พ่อคะแม่คะกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานเยอะๆนะ
คุณพี่ทั้งสองคะ ฉันจะบอกให้นะ วันนี้ที่ฉันได้กินกับข้าวดีขนาดเนี้ยเพราะบารมีของคุณพี่ทั้งสองเลยนะคะ
เอ๊ะ หมายความว่าไงครับ
ก็ถ้าคุณพี่ทั้งสองไม่มา ฉันก็ไม่ได้กินดีขนาดนี้แล้วค่ะ
แม่ นี่แม่พูดอะไรอีกแล้วเนี่ย
คุณพี่อยากทานอะไร คุณพี่บอกฟางได้เลย ฟางจะได้ทำให้ทาน
มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงคะ และอีกอย่างลูกแท้ๆก็ไม่ใช่ ฉันละอิจฉาคุณพี่ทั้งสอง มีลูกสาวมันดีอย่างนี้นี่เอง
แม่ พอเถอะครับ
แม่คะ หนูขอล่ะ แม่อย่าประชดหนูแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ฟาง ลูกอยู่พูดเถอะ นี่แม่ของลูกนะ
ไม่กล้าหรอกค่ะ โอ๊ย จะไปเหมือนแม่แท้ๆของเขาได้ยังไง คุณพี่ทั้งสองคนมา กับข้าวอะเต็มโต๊ะ ปกติฉันอยู่ก็ไม่มีบุญได้กินกับข้าวดีขนาดนี้หรอกนะคะ
แม่ แม่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ แม่กับหนูอยู่บ้านนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ส่วนพ่อแม่หนูก็เหมือนเป็นแขกที่มาเที่ยวที่บ้าน แม่อยู่บ้านกับหนู แม่อยากจะกินอะไรแม่บอกหนูสิคะ หนูทำให้ กว่าพ่อแม่หนูจะมาที ปีละครั้งสองครั้ง หนูขอดูแลเขาหน่อย ไม่ได้เลยเหรอคะ ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย
พอได้แล้วฟาง
ฟังไปฟังมา ก็สู้แม่แท้ๆของเธอไม่ได้อยู่ดี
แม่แท้ๆงั้นเหรอคะ แม่คิดว่าหนูดีกับแม่แท้ๆหนูขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนูจะบอกให้แม่นะคะ หนูอยู่บ้าน อยากจะตื่นกี่โมงก็ได้ ตื่นเช้ามากับข้าวก็เต็มโต๊ะแล้ว งานบ้านไม่เคยได้ทำ หน้าที่ของหนูก็คือ เล่นเกม ดูหนัง ดูทีวีช้อปปิ้งไปวันๆ พ่อแม่หนูเลี้ยงหนูดีขนาดนี้ แล้วดูหนูตอนนี้สิคะ
คุณโอครับ เราสองคนต้องขอโทษนะครับ ถ้าการมาของเราสองคนทำให้คุณคิดว่าลูกสาวผมลำเอียง ถ้างั้นเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับ
พ่อคะ แม่
เป็นไงล่ะครับแม่ แบบนี้ใช่ไหมที่แม่ต้องการอ่ะ นี่ใช่ไหมที่แม่บอกว่ามีลูกสาวดี ดูสิ ฟังเขาทำกับข้าวดีแค่ไหน พ่อกับแม่เขาก็ยากที่จะมีโอกาสที่จะได้ชิมฝีมือลูกของตัวเอง พอฟังกลับไปที่บ้านแม่ กลับมีของอร่อยที่ฟังชอบกินเต็มโต๊ะไปหมด ฟังอยู่บ้านเขาทำอาหารไม่เป็นเลย แต่มาที่บ้านเราต้องไปฝึกทำอาหาร เพื่อที่จะให้แม่ยอมรับในตัวเขา พ่อกับแม่เขาเลี้ยงดูเขามา20 กว่าปี พอมีรายได้กลับไม่ได้ดูแลพ่อแม่ตัวเอง ต้องแต่งงานเข้ามาอยู่บ้านเรา ดูแลครอบครัวเราทำแทบทุกอย่าง ตั้งแต่เล็กจนโตมีแต่พ่อแม่ที่ดูแลเขา แต่เขากลับไม่เคยได้ดูแลพ่อกับแม่เขาเลย วันหนึ่งเขามีปัญญาที่จะดูแลครอบครัว แต่เขากลับได้ดูแลครอบครัวของเรา เขายังดีไม่พออีกเหรอแม่ แม่ลองคิดดูนะ ว่าที่ผมพูดไปมันถูกไหม
ปุ้ย